ต่างเองเลยครับต่างเองแล้ว อันนี้207ครับ207แมกโลด ต้องป่าสูงตันปู แต่ขึ้นไปต่างนี้ครับ ดินตุรุ่นตุร่ายกันไว้ซึ่งไว้ออกเป็นนู้นได้ออกเรื่องดำ ฮะ มาเลยหนัง เดี๋ยววันนี้เล่ชุบล็อกกี้ขึ้นหมอครับหลันๆครับ ต่ออยู่ตาไรพอดี ไม่รู้มันนี่หลันได้ไหมแต่ว่า แต่คือเล่ด้ามกเลยของผมไปแล้วเรียกว่า อันนี้เล่ร่องเจ็ดกับจุ๊บล็อกกี้ครับ กันเรื่องมากันไปแล้วกันเรื่องมากัน แต่ยังมาไม่ถึงที่กันเรื่อง ร่องเจ็ดกันเรื่อง เบโก้ครับปีที่ร่องรอยรุ่นเจ็ดครับ ปีที่ร่องรอยรุ่นเจ็ดสติ๊กเกอร์จะตั้งตรงครับ ไม่อยู่กันลังจะตั้งตรง แต่ถ้ากล้องเป็นรุ่นแปดนั้นมันจะเจี้ยง อยู่แต่ กำลังข้างใต้ อันนี้รุ่นเจ็ดครับ โมนิฟายด้วยอาจารย์ซี่เอ้ย โอ้ยตุบเลยแล้วตุบเลยแล้ว ตุบเลยแล้ว ตุบเลยแล้วปอบินกับปอบิน เราปอบินไม่ก็ได้อาจารย์ คลิปนี้มาเลย ต้องเจ็ดป๋ากุ้งครับ ต้องเซ่จุบล็อกกี้เลยเหรอไก่หลันว่างขึ้นบ่ ตอนนี้ต้องเจ็ดแมกโลเตเลยครับ รถช่วยแกแล้วกันนี้ เดี๋ยวของเตี้ยงกับ นิ่มปั๊บเลยเหลือง แน่นไว้ดินแก้งเลยอะไรขึ้น วันนี้แห้งดีเลย ในจ้า เราใต้กวาดไว้